รายงานจากช่องข่าวออนไลน์ เหตุการณ์นี้ถูกแชร์กันสนั่นบนโลกโซเชียล ทีมข่าวเตือนภัยฝากถึงประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ อย่าประมาทแม้อยู่ในบ้านของตัวเอง และหลีกเลี่ยงการใส่ของมีค่า กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้ชัดเจน รถยนต์คันหนึ่ง ขับวนไปวนมาหน้าบ้านหลายรอบ เหมือนกำลังดูลาดเลาเหยื่อ ก่อนจะจอดบริเวณหน้าบ้านของหญิงสูงอายุคนหนึ่ง ที่กำลังทำความสะอาดอยู่หน้าบ้านตามปกติ จากนั้นหญิงคนร้ายรายแรกลงมาจากรถทำทีเข้ามาถามทางด้วยท่าทีสุภาพ แต่เบื้องหลังนั้นกลับมีเจตนาร้าย เพราะสิ่งที่จ้องอยู่ไม่ใช่เส้นทาง แต่คือสร้อยคอทองคำที่อยู่บนลำคอของผู้สูงอายุ คนร้ายหญิงที่ถามทางก็กระชากสร้อยทองออกจากคอของยาย แล้ววิ่งพรวดกลับขึ้นรถไปอย่างรวดเร็ว ขอบคุณคุณน้อยกาฬสินธุ์ที่ส่งคลิปนี้มาให้ทุกคนได้ดู เพื่อเป็นอุทาหรณ์ทีมข่าวออนไลน์เตือนภัย รายงาน